สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มีคนบอกว่าร้านลูกชิ้นร้านหนึ่งนี่เป็นร้านดังคนซื้อหลายแฮงร้านนี้เลยครับวิบวับลูกชิ้นทอดหมึกย่างเนี่ยเขาบอกว่าร้านนี้นี่ของแท้นี่เบิ่งติล่ะพี่น้องมีแต่แนวแซ่บๆลูกชิ้นมีหลากหลายชนิดผักเผือกบักพริกทอดก็มีครับแล้วแต่คนสิมัก เขาการันตีว่าร้านนี้แซ่บคนซื้อหลายพิกัดร้านนี้อยู่ที่หน้าโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์หรือว่าหน้าโรงพยาบาลอุบลเมืองอุบลราชธานีของเขานั่นเอง เกี๊ยวก็มีครับทุกอย่างมีเบิดทุกสิ่งทุกอย่างแบบหนึ่งก็มีถ้าผู้ใดลดน้ำหนักบ่อยากกินของมันของทอดเราก็มีให้พี่น้อง แบบปิ้งย่างก็มีครับเอาตามสไตล์ผู้ใดมักแบบใดก็เอาแบบนั้น มาทำการเลือกบัตรนี่บักลูกก็เลยทำการเลือกอ่าลูกชิ้นเอ็นเนื้อไอ้คอสตัวนี้นะอันซุปแป้งทอดอันไม่นึ่งก็เลยว่าอ่ะอ่ะเอาไป นี่เนาะน้ำจิ้มที่นี่เพิ่นก็สิเอาใส่ถ้วยให้ครับพี่น้องเฮากินถ้วยไผถ้วยมาแล้วก็จิ้มจุ่มน้ำกันไปเลยนะนี่ได้มาสามถ้วยครับ นี่กำลังพากันหยิบใส่ คนซื้อหลายอีหลีพี่น้องนี่แต่ละคนนี่บ่ว่าสิเป็นนักศึกษานักเรียน คนวัยทำงานผู้เฒ่าเด็กน้อย หรือว่าสิเป็นคุณหมอ เพราะมันอยู่หน้าโรงพยาบาลคุณหมอก็กินดีคือกันว่าซั่นคุณหมอการันตีว่าแซ่บอ่ะอันนี้เป็นหมึกย่าง เอาไปยันอุ่นก่อนเพิ่นว่าอยากกินแบบมันฮ้อนนั่นนะค่ะ ขอหน่อยเด้ออ้าวอันนี้เป็นอ่าอีหยังเกาะปูอัดไอ้แกะยากแล้วค่อยไปกินในคลิปก็ได้อ้าวหยิบผักบันที่นี่พี่น้องพากันเอาผักก่อน มีขิงมีพริกพร้อม มีครบเครื่องครับผักหลากหลายคือกันครับ อ่าผมอยากกินซีด เอาลูกชิ้นซีดจักไม้หนึ่งก่อนเนี่ยเอาขอไม้หนึ่งเอาว่างไว้นี่ก่อนเอาระวังเด้อมันสีเหียมา มีหลากหลายอย่างปลาระเบิดกับมีครับเนี่ยปลาระเบิดนะค่ะปลาระเบิดจักสาวบาทค่ะว่าซั่นเอาปลาระเบิดสาวบาทสั่งพอแล้ว เดี๋ยวเราเฮ็ดให้เกี๊ยวก็ต้องเอาครับเพราะว่าของแซ่บของนัวผมเป็นคนมากินเกี๊ยวทอดอยู่แล้ว ผมขาดบ่ได้พลาดบ่ได้ผมต้องเอา อ่ะนี่ปลาระเบิดนี่เพิ่นก็เอาไปอุ่นให้เอาเศร้าบาทบ่ลูกมือหันน่ะเดี๋ยวพ่อจัดการให้เด้อใจเย็นเด้อถ้าจะข้าวก่อนเด้อเอาเร็วๆบ่ได้บักค่าถ้าสูเฝ้าคือบ่มาแต่มื้อวานเราว่าหยอกเราบ่ได้ว่าดอกข่อยว่าซื่อๆอ่ะนี่ถ้าจะข้าวก่อนให้มันพองก่อนอุ่นไว้นี่ก็สิเป็นแบบหนึ่งครับ เป็นตะกินพี่น้องมีหลากหลายอย่างเลยการันตีด้วยความอร่อยจากผู้สาวพยาบาลคุณหมอผู้บ่าวหนุ่มหล่อหลายท่านที่มากินนี่คนหุ่มตลอดเลยครับว่างบ่ได้เลยน้ำจิ้มก็สิเป็นแบบถ้วยนี่แหละมาเริ่มจากเจก่อนเนี่ยแซ่บบ่พ่อเออแซ่บแล้วเนาะเด้อบ่มีไผว่าบ่แซ่บคนว่าบ่แซ่บตอนนี้ก็อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู เพราะว่าบ่สบายว่าซั่นโอ้ยคือว่าแนวนั้นเนาะเอาเจกินกินตอบดีๆนะเจ้าเล่าโหดแท้เด้อเอาจิ้มแล้วให้มันทั่วสามสองหนึ่งยัดคำยังไงโอ้ยปูอัดเน้นๆจุ่มอีก นี่ จุ่มไปผัวอยากกินน้ำว่าซั่นไว้ถาคิวติล่ะบ่ให้กินน้ำเด้อว่าซั่นเอา มาพี่น้องมาแซ่บนำกันครับสาม สอง หนึ่ง and action ยัดอืม คำใหญ่เต็มคำนี่โอ้โหยัดเบิดเลยสุดยอดว่าซั่นแซ่บ ผมบ่ทันฮู้ว่าน้ำจิ้มเป็นแนวใด แต่เบิ่งจากคนมากินเฮ้ยผู้สาวเห็นผู้สาวหมอพยาบาลบ่ได้หมอนี่โอ้ยเนาะคักแค่ดอกเมียสิสับบักกอกใส่แล้วนั่นไอ้จะแม่นโพดเนาะโอ้ยเนาะไอ้ จักหน่อยหนึงก็บ่ได้เนาะว่าซั่น มีแต่ผู้งามครับมากหลายอ้าวอันนี้เป็นปลาระเบิด เสียเรียบร้อยแล้วแล้วก็ทำการ ตักออกมาพี่น้อง สะเด็ดน้ำมันจักหน่อยนึง อันนี้คือซาวบาทนะ นี่คือซาวบาทนี่นี่หยิบมาใส่ดิโอโบแมนมึงหั่นตักออกไปอุ่นทั้งเบิดนี่นี่เพิ่งกำลังหยิบให้ใหม่นี่ซาวบาทพี่น้อง ซาวบาทก็สิได้ประมาณนี้ละครับใส่จานให้เลยกินอยู่หลังร้านนี่ละครับกินคือบ้านเจ้าของนี่ อ่า ผักมันบ่พอว่าซั่นบักลุงก็เลยทำการไปหยิบเอาเองว่าซั่นเนี่ยเปิดเอาอยู่หลังร้านเฮ็ดปันเฮียนเจ้าของโอ้ยเนาะ เฮียเนี่ยล่ะนั่นไอ้เฮียก็หยิบกินเอาตัวเฮียอันเดียวนึงเฮียก็เฮียอยู่ในจานอยู่ในถ้วยอยู่เอานี่เป็นบักแตง บักแตงบักแตงเอาแซ่บเด้อพ่อเออแซ่บแล้วเนาะมึงว่าบ่แซ่บบางทีนะผู้ใดสนใจอันคนขายลูกชิ้นหล่อๆกันมาหาได้เด้อครับว่าซั่นเอาสร้างว่าหยอกครับหยอกพ่อหยอกอ่ะเริ่มจากปลาระเบิดก่อนเลยบักลุงเป็นคนกิน น้ำจิ้มช่ำๆ เบิ่งจากคนกินแล้วคนหลายๆนี่ผมว่าต้องแซ่บแน่นอนนั่น เห็นผู้สาวบ่ได้เอ้ยเนาะง่ายเขาแนมแล้วนั่นโอ้ยเนาะแต่อยากอายเสื้อของดีเยี่ยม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 มันว่า นะ เป็นเอ็นเนื้อบาดเนี่ย แซ่บแล้วเอ็นเนื้อเอ็นใดไงก็กันเอ็นข่อยหรือเอ็นเนื้อว่าซั่นเอ็นมึงเงินบ่ใหญ่ดอกเอ็นมึงเงินบ่เป็นก้าวเอา สาม สอง หนึ่งยัดอืม ลูกชิ้นเอ็นเนื้อ เป็นตาแซ่บอยู่เพิ่นบอกว่าแซ่บนะแต่ละคนกินน่ะบอกว่าแซ่บแม้นมันต้องแซ่บแน่นอนพ่อค้ากันรอว่าซั่น อันนี้เป็นปลาหมึกย่างครับ ไม่ละนั่นละ ไม่ละปกตินั่นละครับมันบอกราคาบ่ได้เพราะว่ามันเป็นกฎเอ้า ไม่ละซ้ำนั่นละครับ อันนี้กฤษณะทำการจิ้มแบบซุปแป้งทอดนี่ อ้าวเอ้ย แซ่บครับว่าซั่นแซ่บไอ้น้ำจิ้มปลาหมึกเดี๋ยวให้กฤษณะกินตัวนี้ก่อน ให้มันเบิดก่อนอ้าวหามยัดเด้อสาม สอง หนึ่ง เอ้ย ฮ้อนฮ้อนแต่ว่าแซ่บอยู่ครับว่าซั่นนี่เป็นวิธีการในการทอดของเพิ่น แบบซุปแป้งให้เขาเห็นเลยแป้งเพิ่นก็ได้จัดการเตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะพี่น้อง ก็เอาจุ่มแบบนี้แล้วก็ไปทอดเพิ่นบ่ได้เคลือบหนาแห้งเด้อครับเพิ่นเคลือบแบบบางๆพอได้กินแป้งให้มันแซ่บมันนัวแป้งนี่ก็เป็นแป้งปรุงรสอย่างดีครับบ่แม่นแป้งอันกะโหลกกะลาธรรมดาเด้อมีรสชาติอยู่บ่ได้อยู่ซื่อๆนะ เนี่ย อ้าวติดข้างกันเบิ่งหั่นนั่นกับปลาหมึกให้เจ้ฟ้าสางใส่ปลาหมึกก่อน อันนี้เป็นชุดที่สองแล้วอืมชุดที่สองชุดแรกวะจำบ่ค่อยได้แล้วเริ่มสับสนแล้วค่อยแซ่บบ่นะกินน้ำกันบ่ไปเอานี่ เอาไปนี่เยี่ยมเลยบ่แม่นแซ่บเด้แซ่บแห้งเหรอเอาที่ล่ะ เอาสั่น ขอไม้หนึ่งก็แล้วกันมันหูดบ่ได้เว้ยบัดนี้ใส่มือเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่าเด้อมือกับมือข่อยเองข่อยก็กินเองข่อยดอกเฮ้ยแพนกูผีไปแพนยังผู้สาวเอ๊เห็นผู้สาวนักศึกษาบ่ได้เลยมามามาหำกินมากินบ่อีหลีบ่อ้ายมันแซ่บบ่แซ่บแล้วเนาะเอาจุ่มกันช่ำๆอื้อหือน้ำลายแตกเลยทั้งนี้น้ำจิ้มบ่เค็มครับนัวพอดีรสชาติแบบพอดีครับบ่เชื่อมึงกินเบิ่งลุงไอ้กูนี่ตัวยงกินปลาหมึกนี่กูบอกเลยว่าห้วยสมสมตอนนั้นน้ำจิ้มมีบักนาวแล้ววะบ่ว่าหยอกซื่อๆแซ่บครับสุดยอดเลยพ่อเยี่ยมแซ่บอีหลีว่าซั่นอ่ะมาเป็นคิวของเกี๊ยวครับพี่น้องบัดอันนี้เป็นเกี๊ยวทอดเกี๊ยวคือของโปรดของผมเองขาดพลาดบ่ได้ขาดบ่ได้พลาดบ่ได้ผมมากินเกี๊ยวแห้งมาพี่น้องสามสองหนึ่งยัดอืมแซ่บครับเกี๊ยวกรอบครับผมหลังมองนี่สีแบบถือล่มหลักกะสีอ่อนหยวบแต่ของเรานี่กรอบข้างในก็สิเป็นฮอทดอกครับผมเขาก็น้ำจิ้มพอดีครับน้ำจิ้มบ่ได้แย่เลยน้ำจิ้มแบบแซ่บสมพ่อแมนมันคนอันซื้อหลายเนาะร้านลูกชิ้นก็มีหลายนะร้านโรงหน้าโรงพยาบาลเนี่ยแต่ว่ามีร้านนี้นี่แหละที่แบบคนหุ่มตลอดเลยมันแซ่บอีหลีครับบ่เชื่อก็ไปหากินเบิ่งครับหน้าโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ครับในเมืองอุบลเฮาหรือโรงพยาบาลอุบลราชธานีแนะผักเบิดอีกแล้วเติมผักก่อนผักมันเบิดเอาอีกก่อนเติมอีกก่อนแซ่บแซ่บเนาะผักนี่กินปันเฮียนเจ้าของพวกเฮานี่เอาเฮ็ดหยังอีกอะพ่อนั่นก็ทอดเติมนี่ละนี่เดี๋ยวสิเอาลูกชิ้นปลาระเบิดเนี่ยยี่ห้อนี้เลยเด้อผู้ใดอยากเฮ็ดกินก็ไปซื้อมาเด้อครับยี่ห้อนี่นะเนี่ยตามนี่เลยครับนี่นี่เดี๋ยวสิทอดไว้อีกก่อนมันเบิดแล้วอ้าวบ่พอเอาปลาหมึกอีกว่านี่แฮเอาปลาหมึกอีกก่อนมันแซ่บเนาะเว้ยปลาหมึกก็แซ่บนะขอใหม่หนึ่งแหนะหมอนี่สร้างเป็นโอ้ยแพงแต่ซ้ำนี่นึงนะพี่น้องจุ่มจุ่มนี่ค่ะมากินนำกันครับปลาหมึกรสเด็ดน้ำจิ้มบ่เค็มครับบางหมองมันสีเข้มครับอันนี้มันนัวไหมเขาก็ปลาหมึกได้แบบดีปลาหมึกก็บ่ได้หยาบด้วยครับนุ่มดีครับอันนี้มันบ่ได้หยาบครับมันติดไม้ซื่อๆเลยดึงยากบ่ได้หยาบครับแต่มันนุ่มมันนุ่มอีหลีมันนุ่มอีหลีครับมันนุ่มอีหลีแซ่บแซ่บครับแซ่บแซ่บถึกใจเลยล่ะนี่คนหลายตลอดผู้ใดอยากมาอุดหนุนก็มาอุดหนุนเราได้เลิกครับหน้าโรงพยาบาลพอดีเลยประตูทางเข้าเจอกันใหม่ฮะขวาสุดยอดอีหลี